สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก่อนไปทำงานก็กิน ทำอะไรกิน ทำกับข้าวก็ผัดกะหล่ำหวานๆ กินกันเลยค่ะ ผัดกะหล่ำใส่ไข่ แล้วก็ใส่แครอทนิดนึงค่ะ ไม่ใช่นิดนึงแล้วแหละ เยอะไป <laughs> หวานๆ แล้วก็มีแต่กระเทียมนะคะ กระเทียมแล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็ซอสปรุงรส เกลือ น้ำตาล แค่นี้เองค่ะ แล้วก็เจียวกระเทียมลงไปก่อนค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ โอเค โอเค แล้วก็มาผัดไข่ โอเค ขยี้ ขยี้ ขยี้เลย หอมกระเทียมมากเลยค่ะ ถ้าพี่ๆ เพื่อนๆ ท่านไหนชอบใส่ไข่ทีหลังก็ได้นะคะ ก่อน บางท่านก็วิธีทำอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละท่านแต่ละบ้าน ถ้าพี่ๆ บางท่านก็ชอบใส่ไข่ทีหลังค่ะ โอเค แล้วก็ใส่แครอท แล้วก็กะหล่ำลงไปเลยค่ะ หวานๆ นะคะ ไม่ต้องปรุงรสเยอะค่ะ อย่างละนิดก็พอค่ะ เพราะว่ากะหล่ำกับแครอทมันหวานอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ ค่ะ วันนี้หวานๆ หอมๆ วันนี้อยากกินผักกรอบๆ ผักกรอบๆ โอเค แล้วก็มาปรุงรสกันค่ะ น้ำมันหอย แล้วก็ซอสปรุงรส น้ำตาลกับเกลือนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ อย่างละนิดค่ะ โอ้โห ใส่ไปแล้ว โอเค แล้วก็คนเลย คนให้เข้ากันเลยค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เพราะว่ากะหล่ำมันมีน้ำอยู่แล้ว จะหวานจากกะหล่ำ น้ำจากกะหล่ำนี่แหละค่ะ หวานหวาน หอมมากเลยค่ะ แค่นี้ก็สุกเรียบร้อย ไม่ต้องผัดนานนะคะ ผัดแป๊บเดียวก็โอเคแล้ว สุกง่ายอยู่แล้ว โอเคค่ะ ทานได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้หน่อยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านค่ะ ขอบคุณที่ติดตามด้วย แล้วก็ขอบคุณที่รับชมด้วยค่ะ โอเค เราไปทานข้าวกันเลย วันนี้ง่ายที่สุดในโลก สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။